สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับครูเต้และครูยีกับคลิปการสอนร่วมกันคิดร่วมกันทำกับแบบฝึกหัดทักษะภาษาในช่วงเรียนออนไลน์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเรียนนะคะ ก็คือ 1 นักเรียนจะต้องเตรียมหนังสือแบบฝึกทักษะภาษา ดินสอ ยางลบ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ความตั้งใจในวันนี้นะคะ ข้อตกลงในการเรียนออนไลน์ในวันนี้คือ 1 เด็กๆจะต้องช่วยคุณครูคิดคำตอบไปด้วยกันนะคะ และ 2 นักเรียนจะต้องเขียนลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดให้สวยงาม หากไม่เรียบร้อยคุณครูจะให้นักเรียนลบแล้วก็ทำใหม่อีกครั้งนะคะ เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เปิดไปที่หนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 ขนมไทยที่นักเรียนชอบหรือรู้จักมีอะไรบ้าง เขียนมา 3 ชื่อ โดยแยกตามกลุ่มขนมน้ำ ขนมนึ่ง และขนมเชื่อมนะคะ เรามาดูค่ะ เราจะเริ่มจากขนมน้ำก่อนนะคะ ขนมน้ำก็คือขนมที่มีส่วนประกอบของน้ำหรือว่ากะทิเป็นส่วนประกอบนะคะ เด็กๆลองคิดสิคะว่ามีขนมอะไรบ้าง จากที่เราได้เรียนออนไลน์กันไปแล้วในเรื่องของขนมไทยไร้เทียมทานนะคะ ช่วยคุณครูคิดค่ะ 1. ขนมกล้วยบวชชีนะคะ เด็กๆสังเกตที่คำว่าบวชชีนะคะ จะใช้ตัวชอช้างเป็นตัวสะกดนะคะ ชนิดที่ 2 ค่ะ ขนมปลากิมไข่เต่า 3. ขนมฟักทองแกงบวชค่ะ คำว่าแกงบวชจะใช้ตัวดอเด็กนะคะ เด็กๆจะต้องสังเกตนะ ต่อไปค่ะ ขนมนึ่งค่ะ ขนมนึ่งมีขนมอะไรบ้าง 1. ขนมกล้วย 2. ขนมสอดไส้ค่ะ 3. ขนมชั้น แล้วก็ยังมีอีกหลายขนมเลยนะคะ เด็กๆลองไปเปิดดูหนังสือซิว่าเราเรียนขนมอะไรไปกันบ้าง ก็มีขนมข้าวต้มมัดก็ใช่นะคะ ขนมถ้วยฟู ขนมเทียนแบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปขนมเชื่อมค่ะ ขนมเชื่อมค่ะ ก็จะมีกล้วยเชื่อม เม็ดขนุนค่ะ ลูกตาลลอยแก้ว ก็จะอยู่ในส่วนของขนมเชื่อมนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 ค่ะ ให้นักเรียนเติมคำให้ตรงกับภาพและเขียนวงกลมล้อมรอบภาพ เฉพาะภาพที่เป็นส่วนประกอบในการทำขนมเปียกปูนนะคะ เขาก็จะมีรูปภาพมาให้นะคะ เด็กๆช่วยกันคิดสิคะว่ารูปแรกเป็นรูปอะไรคะ ใช่ค่ะ มะพร้าว รูปที่ 2 ค่ะ อ้อย รูปที่ 3 แป้ง 4 ไข่ไก่ 5 ดอกอัญชัน 6 ใบเตย 7 กล้วย 8 ใบตอง 9 กะลา 10 มะนาว 11 ฟักทองค่ะ จากที่คุณยายทำขนมเปียกปูนนะคะ จากเรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน มีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้างคะเด็กๆ คิดค่ะ ก็จะมีมะพร้าว มีแป้งนะคะ แล้วก็มีดอกอัญชันค่ะนำมาคั้นเอาเฉพาะน้ำของมันนะคะ น้ำของมันก็จะเป็นออกสีฟ้าๆนะคะ แล้วก็มีใบเตยค่ะนำใบตองนะคะ มาห่อและกะลานะคะ จากเรื่องขนมไทยไร้เทียมทานขนมเปียกปูนนะคะ ก็จะนำกะลาใช่ไหมคะมาเผาใช่ไหมคะ แล้วก็คั้นเอาน้ำเป็นสีดำๆนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ มะนาวบีบใส่อัญชันจากสีฟ้าก็จะกลายเป็นสีม่วงนะคะ ต่อไปนะคะ หน้าที่2ค่ะ เขาถามว่าถ้าที่บ้านนักเรียนจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ นักเรียนจะเลือกขนมไทยอะไรบ้างคะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราได้ดูขนมไทยมงคล 9 ชนิดค่ะ นั่นแหละค่ะ สามารถนำมาใช้เป็นขนมที่เราในงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ได้นะคะ ก็จะมีขนมทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ขนมชั้น เม็ดขนุนค่ะ ต่อไปหน้าที่ 2 ข้อที่ 4 นะคะ เมื่ออ่านเรื่องนี้แล้วนักเรียนคิดว่าสิ่งใดที่ทำให้ขนมไทยได้ชื่อว่าเป็นขนมไทยไร้เทียมทาน จงอธิบายและให้เหตุผลประกอบค่ะ เด็กๆคิดสิคะคำตอบก็คือ ขนมไทยเป็นขนมที่มีเอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรมประจำชาติไทยเรานะคะ แล้วก็มีรสชาติอร่อยนะคะ มีความพิถีพิถันในการทำทุกขั้นตอน มีมาตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย จึงทำให้ขนมไทยเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นขนมไทยไร้เทียมทานค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ขนมไทยเป็นมรดกทางปัญญาที่มีค่ายิ่ง นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่เพราะเหตุใดคะคำตอบก็คือ เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าคนไทยสามารถคิดค้นวิธีการทำขนมขึ้นมาได้หลากหลายชนิด และมีรสชาติที่อร่อยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 5 ใหญ่นะคะ ข้อ 2 ย่อย ทำไมคนทำขนมไทยจึงต้องใจเย็น อดทน และมีศิลปะคำตอบก็คือ ขนมไทยมีส่วนผสมที่หลากหลาย และมีวิธีทำที่ประดิษฐ์ประดอย มีรูปร่างลักษณะที่สวยงาม จึงต้องมีความพิถีพิถันในการทำในทุกขั้นตอนค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 6 นักเรียนได้ข้อคิดอะไรบ้างจากการอ่านเรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน และคิดว่าจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะคะคำตอบก็คือนะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักสังเกตและกล้าซักถาม จะทำให้นักเรียนมีความรู้เพิ่มขึ้น และในชีวิตประจำวันก็จะต้องฝึกฝนให้ตนเองมองโลกในด้านบวก มีความอดทน ใส่ใจ และพิถีพิถันกับงานที่ทำด้วยนะคะ